เราไปตกปลากันนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัว แต่ถ้าได้เยอะก็โคตรดีเลยนะครับ มาดูกันว่าจะได้กี่ตัว
ไปไสเซียนภู
ซิดเบ็ดครับ ได้ตัวแล้วมัน มากันแล้วพี่น้อง
มาเบิ่งคนซิดปลาเด้อพี่น้องป้องปายสู่ทุกคน หาเสียง
ได้ปลานิลแล้วครับ ปลานิลน้อย
ปลานิลน้อย
เดี๋ยวไปเติมน้ำใส่ให้มันก่อน
โอ้ย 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 เฮ้ย อย่าทำแรง อย่าทำแรงนะ มันหลุด โอ้โห เดี๋ยว ไหน ไหน โชว์ก่อน ไหน ไหน ไหน
อุ้ย ตัวน้อยเอง
หืม
ตัวน้อย
อะไรตัวน้อย
ไส้เดือน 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 ไส้เดือนตัวน้อยๆ นึงพ่อภู ใช่ นี่ตัวโคตรใหญ่ ดูตะขอ
พี่แพน พ่อภูอยู่นู่น ระวังก่อหัวไอ้ตัง
อุ้ย อุ้ย ตัวใหญ่เด้อ บอกเลย มันเอาใส่ พ่อภู มันเอาใส่ไม่ได้
ถามว่าจับ มันจับบ่ได้ มันดิ้นแฮง เฒ่าแล้ว มันสิตกเฒ่า ตังเหยียบไว้ อย่าเอาอันนั้นไปจับ เหยียบหัวมันไว้ มาเร็วๆ เหยียบไว้ มันจับบ่ได้เองมา
ตกให้ได้ก่อนตัวนึงแล้วค่อยมาเอา
หัว ไม่ได้อะ เดี๋ยวมันก็ตก อยู่เฉยๆ อย่าไปเล่น เอาข้างหน้ามาแท้ล่ะ ถือว่าเจ้านะ ขอหัวซะ นี่ นี่ พระซองแสงนี่แหละ ขอหัวจักหน่อย <laughs> นี่ นี่เว้ย มันไม่กินเบ็ดหรอก นี่
จับได้แล้ว
ชอบความภูมิใจ
พ่อปูไม่ต้องมา
โอ้โห คนนี้ได้
ตอนนั้นหนูได้
ถ่ายได้ทีละ 2-3 นาทีนี่แหละ